ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ ทะเลนะ แต่ทำไมนกนางรวงมา นกนางรวงกินอะไร มันกินเนื้อ กินเนื้อมันก็มาหากินไอ้พวกที่ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องนี่แหละ แต่ว่าเขาหา อาหารมาขาย ขายแล้วก็หว่านลงแม่น้ำแล้วนกก็จะมาเต็มไปหมดแล้วไปเป็นพันตัว ว่า นี่ไม่ใช่เจดีย์เขาเรียกเทวาลัยของฮินดู มีบันไดด้วยมันขึ้นมันลงนะ ใช่มันโค้งมาก นี่น้ำลึกลงไปเยอะเลยนะ เมื่อเมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยโอ้โหเห็นเป็นตัวเลย เออน้ำมันพุ่งเป็นตัววิ่ง น่ากลัวมาก เดี๋ยวพอเราขากลับเราจะเห็นว่ามันโค้งยังไง แม่น้ำตรงนี้ เพราะว่าคนเนี่ยจะขึ้นเรือลงเรือกันอยู่แล้ว ตอนนี้รถมันไอเรือมันเยอะมากเขาก็มาทำมาหากินกัน เราก็จะได้เห็นแหละ แต่สิ่งเหล่านี้อย่างที่อาตมาบอกว่ามันเป็นผลพลอยได้นั้นเราได้มาเห็น แต่กุศลเจตนาของเรามาเพื่ออะไรนั่น บูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมได้มีคำตอบให้ชาวพุทธที่มาถามเราเพราะว่ามาบูชาทำไม ฉะนั้นเราที่ได้มาชำระบาปหรือมาล้างบาป ที่เขาทำกันเพราะว่าเราถูกถกเตือนถูก เรียกว่าให้มีความเชื่อแตกต่างกัน แตกต่าง แต่เขาก็มีวิถีชีวิตคือดูดาวดูดาว ดูดาวมากมาย หลายพันปี วิถีชีวิต ก็ยังคงเดิมมีการมาชำระบาป มาพลีมาตักน้ำ พระแม่ มันยาวมาก พระแม่คงคาเขาเรียกว่าเป็นเทพีบนสวรรค์ ในตำนานเขา เป็นลำน้ำเป็นเทพีอยู่บนสวรรค์ แล้วมีพระราชาองค์หนึ่ง มีการทอดราชมเหสีแล้วก็ เขาเรียกว่าก่อนที่จะทอด มเหสีต้องให้ลูกศิวะ ต้องเป็นผู้อำนวยผลมารองรับน้ำ รองรับกระแสน้ำของแม่คงคา ปรากฏว่าพอพระศิวะเนี่ย ได้ได้พระพรแล้วก็มาเอา ได้พรจากคนที่คงคานะ ได้พระพรจากที่ เพื่อรับกระแสน้ำของแม่คงคา ปรากฏว่า เมื่อ สามารถที่จะ ชำระสิ่งชั่วร้ายหรือว่าบาปที่เราก่อขึ้นมาได้ไม่ใช่ ตอนนี้แล้วเราดูนะเราดูขวามือ เราจะเห็นว่าสิ่งก่อสร้างมันก็เริ่มแตกลาไปแล้ว ก่อสร้าง ที่เขายึดก็มีเราก็จะมี พระแม่คงคาเยอะแยะมากมายเป็นจิตกรรมจิตรกรสารพัด เมื่อก่อนเราไปเดินอย่างนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนี้นะเมื่อสิบปีที่แล้วสกปรกมากนะครับ ลายอย่างเงี้ยเอียง เอียงมาก ขวามือฮะถึงแล้ว กินไปแล้วไปเลยบอกมันเข้าไปใกล้หน่อยฮะ ให้มันเข้าไปข้างในใกล้ๆหน่อยฮะ ถึงแล้วก็ท่ามนี่กนิกาธาตุวันนี้ก็ยังมีคนเผาไฟ ยังเผาอยู่ เออ ไม่เคยผิดหวังนะมาตรงนี้ทุกวันสุกิตังปาเปทะโอมะกัง อิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจา จิตตาหังกุลเพเจวตันมุปาทานาเจ เราได้มาถึงที่แล้วแต่เป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่เราที่รอคอยเราอยู่ แต่ว่าพอตายไปแล้วไม่มีศาสนาไม่มีคำว่าอะไรแล้ว ไม่มีคำว่าพุทธยินดูอะไรไม่มีแล้วพอตายไปแล้วไปสู่ที่ชอบที่ชอบอย่างเดียวชอบไม่ชอบก็ต้องไป มีลมก็ง่าย ตายไปแล้วก็ถูกต้องพระบูชา โอ้โห ศิวราตรีแบบ คนเป็นหมื่นนะ ในลำน้ำมีแต่เรือ ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละ คงคาใหญ่ด้วย ใครจะเอาน้ำที่ไม่ก็ทำ ทำแล้วก็ไปลงในกลุ่มก็ได้ แล้วก็ไปใช้กัน ไม่มี มีอะไรหรอกที่ลำอ่ะแล้วก็ลำซ้ายลำขวาไปตรงนั้นเราก็เป่าสังเป่าอะไรอะไรตรงนั้น เรามาได้กินบรรยากาศก็โอเคก็เห็นก็ดูเข้าไม่ถึงก็ โยมอยากจะเดินไปไหมอ่ะ เนี่ยไปจอดตรงนี้แล้วก็เดินไปก็ได้ครับ ตอนเขาลำเดี๋ยวเราไปทำพิธีเสร็จก่อนเพราะว่า โรงเรียนมันอยู่ไม่ไกล